ครับผมพี่น้องอึบไก่แล้วแล้วพี่น้องบาดนี่ เอาให้เบิ่งหน้าตาครับผม ซองเบิ่งนะครับ อึบไก่นะครับฮ้อนๆเลยครับควันไอถั่วๆอยู่นี่ แล้วแล้ว มา อันพองจะหน่อยดูเอาไหมปลาทูปลาเนี่ย ลุก อันพองจะหน่อยครับกินอึบไก่เอาไข่เข้า โอ้ อลังการงานสร้างบัดนี้ อือหือ อึบไก่ฮ้อนนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอ้าพูดน่ะย้อนแสงจังหน่อยบ่เป็นหยังดอก เอาท่า อือหือ มะเขือในกันมะเร็งแน่นมะเขือเนี่ย กันโรคมะเร็งได้ เขือเปราะ ใส่กัน กันสีหมูดู อืม ในการในการ เปื่อยอยู่บ่เลยเฮ้ย ลองดู ลองเรื่องเนาะสดสดน้ำมึงเบิ่งก่อนเนาะ เป่าวันมันสิลวกปากพี่น้องเอ้ย อืม อืมโอเคโอเค อึบไก่พี่น้องแซ่บๆสูตรเชฟอั้น โอ้ ตามที่คลิปก่อนนั่นละ อันนี้สุกแล้วอันนี้ตัดต่อมาให้เบิ่ง
ลงแล้วบ่
อืม เอาคุณอ่ะไอถั่วๆเลยเข่ากับฮ้อนขนาด มีคนไอขึ้น <laughs> โอ้มีแต่แนวฮ้อนๆลวกปากกูซะเนาะอืมเป่าก่อน อืม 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 เด็ดเด็ดเด็ด เด็ดพี่น้องเอ้ย กินข้าวแซ่บนอนรับนานตายดอกครับว่ะ <laughs> มันกินข้าวบ่ได้นอนบ่หลับมาตายได้เนาะแม่นบ่พี่น้อง อ่ะกินข้าวนำกันครับ อืม เข้าท่าเข้าท่า อึบไก่มันฮ้อนเอ้าให้พี่น้องเบิ่งนำ อายถั่วๆเลย โอ้ยคักขนาดเลย อืม อายถั่วๆพี่น้องเอ้ย แจ่มเป็นแจ่ม อืม อืม คอยกินคอยกินมันฮ้อน เป่าไปนำ ทั้งกินทั้งเป่า การมีเวทมนต์คาถา กินพร้อมเป่าพร้อม โอ้มันคือกึ๋ยกิน อืม อืม มันฮ้อน มันเย็นมันก็บ่แซ่บเลยนะเนาะ
อืม
ต้องกินฮ้อนๆ กินความฮ้อนย้อนความเมาเขาว่ะ อืม สว่างเมาแล้วไปฟ้อนบ่คักเลย กินความฮ้อนฟ้อนความเมา
เหลือจนเปื่อยเบิด
อืม อืมตัวจนเปื่อยเนาะ อืม อ่าไป อืม สู้มันจังหน่อยก่อน นี่เนาะ สู้มันเสร็จมือหน่อยเนาะ อู้ได้การพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อ คักแท้ๆได้นี่ ดูนะ ดูนะ ควันตรวจๆเลย ป๊าดโธ่ อึบไก่ฝีมือเชฟอั้น สวนน้ำจังหน่อยก่อน อืม ครับครับครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม การในการ มาเด้อไผยังบ่ทันกินข้าวเที่ยงเด้อ มามามาโซโล่นำกันเด้อ อืม มาเด้อลูกพี่เด้อ อืม อ่าได้การเว้ย โอเคโอเคเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง จบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ